แต่เรา
กระทะนรก อันนี้กระทะนรกครับไม่ใช่ท้ายนรก กระทะนรกครับ จอดตากฝนนานฮอดฮอดยี่สิบปีว่าไง
ฮอดฮอดอยู่แล้ว
ก็มีว่าสามสิบ
อืม ขั้นที่สองอะดิ
ขั้นที่สอง
เออ
โอ้แสดงว่ามุนหลายขั้นแล้ว
ทนที่สุดแล้วอันควายเล็กนะ
ปาด
กัน ไปสามร้อยห้าสิบครับเปลี่ยนกัน
นี่แหละนี่ก็
ว่าไงอย่างจักปีแล้วว่าไงนี่
นี่ก็
จักปีแล้วครับ
ลองลองปลาไปก่อนเนาะ
ฮะจักปีแล้วครับยางนี่
หลายปีเลย
ฮะ
มัน
จักปีแล้วว่าไง
มันเบิดน้ำมัน ไอ้ตัวน้อยนะ
ไปน้ำสวนน้อย
โอ้ เอาเขา
เออใช่ตัวน้อยอย่างนี้
เอาเข้าสุดน้อย
โอ
ไปหา
้
ตัวน้อยอย่างนี้
นี่ผู้ห้อยบ่
ไปหารับจ้างอย่างนี้
โอ้รับจ้าง
อืม
ไหลจากบ้าน
มันจะเก้ามันร้อยห้าสิบเนาะ
ไทยสวนน้อยนะ
เออ
พ่อใหญ่ใช้รถควายเล็กนี่บ่
เออก็กล้วยเล็กเท่านี้ละ
ควายเล็กเข้านี่เนาะ
อืม
ใส่ยี่ห้อหยังพ่อใหญ่
ผู้ตา
คูโบต้า อี ที บ่หรือ อาร์ ที
ผู้ตาธรรมดาเนี่ย
อี ที เฮานี่เนาะอี
เออ
ที เนาะ
ที่เออ
จักแรง
เต้าแรง
เก้าแรง
เออ
แห้งดีจ้ะบ่
ว่าจะแห้งอยู่เด้
เดี๋ยวนี้ก็ไปรับจ้างอยู่
แบบ ว่าใครได้ไปหรอกเพราะว่ามันฆ่าหลาน
บ่
เออ
ยากน้ำร้านบ่
เออยากน้ำหลานหน่อย
โอ้
กับงัวเนี่ย
โอ้
เออ
ตัวใหญ่ออกมาจากปีแล้วรถไถ
โอ้ย
หื
ว่างัวมัน เท่าปีแล้วบ่
เศร้ากว่าปี
เออ
ได้ทุนขึ้นแล้ว
โอ้มันก็ตายแล้วล่ะ อืม
<laughs> ใส่ดีปะ ใส่ดีปะ
ดีอยู่
อุปตาเก่าแรงอีที่เฮานี่เนาะใส่ดีเนาะ
เออ
อยากให้มันแห้งกว่าเก่าวะ
นะ
อยากให้มันแห้งกว่าเก่าวะ อัพอัพ
เดี๋ยว ทำไมบ่
อัพให้มันเป็นเปลี่ยนสปริงแล้วก็ใส่ สปริงกาวาน่าโอ้ยจวด
อืม
ประหยัดน้ำมันแตะจักหน่อยก็จวดเลยเด้บึ้มบั่มจวดจาดเลยเด้
มันเมื่อยแล้วอืมมัน
<laughs> เรียนบ่ทันเด้
เออมันบ่สิบ่ทันรถ
เอาบ่ได้ขับมาหาตึกแหบ่อยู่อ่างเฮา
บ่บ่ได้
ทีมงานใดอันขับมาเที่ยวมาตึกแหอยู่บ้านบางม่น
โอ้บักเตา
บ่
เออบักเตาไอ้
โอ้
นุ่มมันหัวแกงน่ะ
เออผมเห็นอันพามานำกันเป็นกับหลายๆคนน่ะ
เออเออบักเตา เออ นั่นแหละ
โอ้
บักเตาเป็นผู้ขับ
ล้อล้อยางนี่จักปีแล้วพ่อใหญ่
ว่า ไปคิดว่ามั่วสิบแล้วล่ะ
จำได้บ่ สิบปี ปาด มาใส่ทนทนใส่แท้
ยังใครยังมันถือกันกวน
บ่
มันบ่ลอก ถือกู้ลอกมันล่มคน
ล้น ล้นไปเบิดแล้วเนาะ
ที่ว่ายางนี่แล้วไถก็ได้ไถเก็บไว้
ความ ความทนของควายเล็ก
สุดยอดสุดยอดสุดยอดของความทน
สนิมมัน
แล้วตัวนี้ก็บ่ได้เรียน จอดไว้
เบิ่ง เบิ่งสภาพยางครับพี่น้องครับสนิมสนิมสนิม
สนิม สนิมมันมันมันกัดนะ
สนิมวงกระทะมัน
จอดตากฝนไว้
แม่อยู่บ้านไหน
อยู่จังจังแหละ
ยุมจางเฮานี่เนาะ
ตะกี้ก็อยู่บ้านเฮานี่แล้ว
ปลูกบักถั่วดิน
มาเอาเมียอยู่ หมู่
ปลูกบักถั่วหลายบ่
ได้หลายอยู่
อ๋อ
ที่ละหาอะไรก็
เนี่ยเรา
กระทะนรก <laughs> อันนี้กระทะนรกครับไม่ใช่ท้ายนรก กระทะนรกครับ <laughs> จอดตากฝนนาน ฮอดฮอดยี่สิบปีว่าไง
ฮอดฮอดอยู่แล้ว
<laughs> ก็มีว่าสามสิบ
ขั้นที่สองอะดิ
ขั้นที่สอง
เออรถ
ทน
โอ้แสดงว่ามุนหลายขั้นแล้ว
ทนที่สุดแล้วอันควายเล็กนะ
สองแผลครับพี่น้อง <laughs> รถพ่อใหญ่ ยางเส้นนี่ กระทะวงนี่ จักปีกว่าพ่อใหญ่
มันเจ้าสองเจ้าสามปีแล้วละ
ยี่สิบสองยี่สิบสามปีพ่อใหญ่ว่าโอ้ยเกิดมาคุ้มค่าครับพี่น้อง ยี่สิบกว่าปีแล้วครับกระทะนี้ ส้มละซอด อยู่ร้านสังกุงครับร้านจิรพรยางยนต์ วันนี้มิดิเวเผลอมากวนสางดินครับพี่น้อง
นี่เลย ลงกะลง ลงล้ำลงรอยเลย
<laughs> ลงอย่างเก่า <laughs> ล้อเก่า
คือมีไอ้
สองแผล <laughs> สองแผลครับพี่น้อง
น้ำที่เป็นขึงมาได้นี่นะ
<laughs> โอ้ พ่อใหญ่มาไกลได้นี่ ครับสำหรับปีนี้ก็ อยู่ดีมีแห้งทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแห้งทุกท่านสวัสดีครับ